อยากจะบอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ลูกชายแม่ คือนักสู้ครับ จะกลับบ้านไปพร้อมกับความภาคภูมิใจครับ
ผมมารักษาแผ่นดิน อยากกอดพ่อแม่ครับ ถ้าได้กลับไปไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ
แม่ครับ ผมยืนอยู่แนวหน้าเพื่อให้แม่อยู่แนวหลังอย่างสบายใจ ผมเฝ้ารอวันที่จะกลับไปหาแม่ครับ
ผมรักแม่นะครับ จาก ก้อนครับ
ผมเลือกที่จะมาที่นี่เพราะว่า ผมเป็นทหารครับ แต่อยากจะบอกคนข้างหลังว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ ทุกคนที่นี่คือนักสู้ครับ เราจะกลับไป พร้อมกับความภาคภูมิใจครับ มีผ้าถุงที่อยู่ที่หน้าอก ผมขอผ้าถุงพ่อแม่แล้วก็ปู่กับย่าไว้ติดตัวไว้ครับ เพราะว่าผมไม่มีพระครับไม่มีเครื่องรางของขลังแต่ว่าผมคิดว่านี่คือพระที่ดีที่สุดของผมแล้ว อันนี้เป็นรูปตั้งแต่เป็นนักเรียนในสิบครับ เป็นการลากลับบ้านครั้งแรกคิดถึงพ่อกับแม่มากๆครับ อยากจะบอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ลูกชายแม่ คือนักสู้ครับ จะกลับบ้านไปพร้อมกับความภาคภูมิใจครับ
แม่ภูมิใจกับในตัวผมมากเลยครับ ตอนแรก ผมก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แม่พ่อ ผมมาอยู่ในจุดจุดนี้ ผมมารักษาแผ่นดิน อยากกอดพ่อแม่ครับ ถ้าได้กลับไปไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ
แม่ครับ ผมยืนอยู่แนวหน้าเพื่อให้แม่อยู่แนวหลังอย่างสบายใจ ผมเฝ้ารอวันที่จะกลับไปหาแม่ครับ ตอนนี้ผมทำหน้าที่สบายดีปลอดภัยดีครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมจะกลับไปอย่างปลอดภัยครับ ผมรักแม่ครับ เดี๋ยวผม ทำหน้าที่เสร็จผมรีบกลับไปหาครับ อยากให้แม่ดูแลตัวเองดีๆครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมครับ ผมอยู่ตรงนี้ก็สบายดีครับ ปลอดภัยดีครับ
ผมก็บอกแม่ แม่ก็ไม่อนุญาตจะไปทำไมอะไรอย่างนี้มันอันตรายครับถ้าแม่ดูนะครับผมสบายดีครับปลอดภัยครับรอจบภารกิจครับจะกลับไปก่อนครับผม รักแม่ครับแล้วก็คิดถึงครับ คิดถึงมากเลยครับ ขอบคุณ แม่ครับที่ ให้ผม เกิดมาน่าจะภูมิใจในตัวผมเยอะเลยครับ ที่ ตลอดมาผม ไม่เคยทำอะไรให้แม่ภูมิใจ ก็ รอบนี้น่าจะ แม่คงจะภูมิใจในตัวผมมากครับ ผมรักแม่นะครับ จาก ก้อนครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับแม่
ดีครับ
ทำอะไรครับ
ทำอะไรลูก
ครับ นั่งเล่นอยู่ครับแม่
คิดถึงเด้อลูก
ครับ แม่ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
แม่รักหนูนะดูแลตัวเองด้วย
ครับ
แม่บอกว่าไม่เป็นไรลูก แม่ อยู่นี่แม่สบายดี ลูกทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด แม่ ทำงานก็อย่าหักโหมมากนะครับผมเป็นห่วงแม่ที่สุดเลย แม่ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมอยู่ทางนี้ผมสบายดีแม่ไม่ต้องห่วง
แม่ก็เลี้ยงผมมาครับ ผมปลอดภัยดีแล้วครับ รักแม่มากๆครับ ไม่ต้องห่วงครับ อยู่ตรงนี้ก็สบายดีครับ เต้ยรักแม่ครับ
ปลอดภัยครับที่นี่ ที่หลบหลุมหลบภัยต่างๆนะครับ ก็ปลอดภัยดีแข็งแรงดี ครับอาหารการกินก็ มีครบถ้วนสมบูรณ์ให้ คุณแม่นะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ อากาศช่วงนี้มันก็ฤดูฝนโรค ภัยไข้เจ็บมันก็มาเยอะนะครับ และอายุเยอะแล้ว นะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพ ก็ฝากถึง คุณแม่นะครับของ น้องๆทุกคนนะครับที่ อยู่กับผมณ ที่แห่งนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลใจอะไรไปนะครับ เพราะว่าฐานนี้แข็งแรงสมบูรณ์ หลุมหลบภัย ดีนะครับ อาหารการรับประทานต่างๆ ก็สมบูรณ์นะครับ ไม่มีอะไรขาดเหลือ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องกังวลใจอะไรครับ อยู่นี่เราเข้มแข็งแข็งแรงสบายดีแน่นอนครับ ขอขอบคุณมากครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ